กลายเป็นดราม่าสนั่นเมืองกรณีดิวอริสรานางร้ายสาว ซึ่งมีแฟนคลับต่างติดตามไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ร่ำรวยตกเป็นประเด็นเรื่องการนำของแบรนด์เนมจากไฮโซเมหรืออามาดามเมนี่ไปแล้วไม่คืน โดยเจ้าตัวได้โฟนอินขอโทษกับเรื่องนี้ พร้อมยอมรับว่าตนเองเป็นตัวอย่างไม่ดีต่อสังคมในการใช้เงินเกินตัวไม่ประมาณตัวเอง จนทำให้เกิดปัญหาแบบนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการแฉ ยี่สิบห้า กลุ่มพิธีกรเล่าถึงเรื่องราวเบื้องหลังจากที่มาดามเมนี่เปิดใจปมดิวครั้งแรก โดยหลังออกโหนกระแสดิวรับปากว่าจะบอกว่าของต่าง ฮ่าฮ่าอยู่ที่ไหนแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าของนั้นอยู่ที่ไหน นอกจากนี้ยังเล่าข้อมูลที่ได้ทราบมาด้วยว่าคอนโดของดิวที่เป็นเพนท์เฮาส์เจ็ดร้อยล้านที่จริงคือการเช่าเจ้าของคอนโดเป็นคนจีนตอนแรกทำสัญญาเช่าเดือนละ แปดแสน ก่อนจะเช่าห้องเพิ่มรวมเป็นจ่ายค่าเช่าเดือนละล้านกว่าบาท ส่วนเรื่องรถก็เป็นการทำคอนเทนต์เช่นกันเริ่มจากที่ไปบอกกับดีลเลอร์ว่าอยากลองรถทำเป็นตั้งใจจะซื้อแล้วก็มีการถ่ายคลิปแต่พอขับไปก็บอกว่ามันไม่ดีมันเสียงดังก็เลยไม่เอา